I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile นะครับ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าไฟตรงนี้นะครับ เป็นไฟวงกลมนะวงแหวนของ vivo y19s นะครับ ซึ่งเปิดตัวมาใหม่นะ ทางแอดมินก็ไม่เคยเล่นนะครับ ว่าคือไฟอะไรนะ มาครับ มาลองตั้งค่าตามกันได้เลยนะครับ ว่าจะมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับสำหรับไฟไดนามิกตรงนี้นะครับนี่ครับขณะเปิดเพลงนะ โชว์นะนี่ครับ มาครับ มาลองทำตามได้เลย วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าไฟไดนามิกตรงนี้นะครับ ตั้งค่ายังไงใช้ยังไงนะครับ พอดีแอดมินได้รีวิวโทรศัพท์มือถือนะ vivo y19s นะครับแอดมินสงสัยนะครับว่าไฟตรงนี้นะ เป็นไฟวงแหวนนะครับ ใช้ในการปรับสีต่างๆ ในขณะที่เราถ่ายรูปหรือเปล่านะ ไม่มีนะครับ ไฟของ vivo y19s เป็นไฟที่แสดงสถานะการแจ้งเตือนนะครับ เปิดเพลงนะครับคล้ายไฟเทคนะมีกระพริบให้เราเห็นนะครับ ชาร์จแบตมีกระพริบโชว์นะครับ ตั้งค่าตามจังหวะที่เรานับเวลาถ่ายรูปนะครับ อย่างเช่นว่าเราถ่ายรูป 10 วินาทีนะครับ นับถอยหลังนะ ไฟก็จะกระพริบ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 ทีๆจนถึงคำว่าแชะนะครับ ก็จะถ่ายรูปให้เราเลย เป็นไฟแจ้งเตือนแบบนี้นะครับนี่ครับ แจ้งเตือนเสียงเรียกเข้าต่างๆนะครับ ไม่ได้ช่วยในเรื่องการถ่ายรูปนะสำหรับไฟตรงนี้นะครับ สิ่งที่ช่วยในการถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นแฟลชตรงนี้นะครับแฟลช LED นะ มาครับมาไขข้อสงสัยของไฟแฟลชตรงนี้กันเลยนะครับเฉพาะรุ่น Y19s นะ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะซีรีส์ถูกๆ vivo ยังไม่มีไฟแฟลชตรงนี้นะครับนี่ครับ ยังไม่มีไฟแฟลชตรงนี้นะ ตอนแรกลองเล่นดูก็งงนะครับ มาครับไปดูเล่นกันได้เลยนะครับ ว่าไฟแฟลชวงแหวนตรงนี้นะครับ สามารถใช้อะไรได้บ้างนะ อย่างแรกนะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเอฟเฟกแบบไดนามิกนะครับนี่ครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับ เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ แสงไฟแบบไดนามิกนะครับนี่ครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ พอถึงหน้านี้นะครับ แสงไฟแบบไดนามิกนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ มากมายนะครับ ระยะเวลาในการเปิดใช้งานนี่ครับนี่ครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้จะโชว์เฉพาะนี่ครับ7โมงเช้านะถึง5ทุ่มนะครับ คือหลังจากนั้นเรานอนหลับนะครับ ถ้าเราเปิดทิ้งไว้นะครับ ข้อความต่างๆเข้ามานะครับ ไฟจะกระพริบรบกวนในการนอนของเรานะนี่ครับ ก็สามารถเลือกปรับได้นะตามเวลาที่เราต้องการนะครับ เช่นว่าเรานอน5ทุ่มนะตื่น7โมงเช้าเราก็นี่ครับสั่งปิดได้เลยนะครับนี่ครับ หลังจาก5ทุ่มเป็นต้นไปนะเราจะนอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะไม่มีไฟตรงนี้รบกวนนะครับ เมนูที่2นะครับ สายเรียกเข้านะครับเปิดใช้งานนะครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกได้นะครับนี่ครับ รายชื่อติดต่อรายชื่อคนโปรดนะครับ Family Friend นะครับ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้นะนี่เลือกไปทุกคนเลยนะครับนี่ครับ เวลามีเสียงเรียกเข้านะก็จะมีไฟที่โชว์กระพริบกระพริบนะครับ สั่นด้วยนะครับมีเสียงริงโทนด้วยแล้วก็มีไฟกระพริบด้วยนะครับ อันนี้คือ ตั้งค่าเป็นเสียงเรียกเข้าแล้วก็มีไฟโชว์ด้วยนะครับ สำหรับ dynamic ตัวนี้นะ เมนูที่3นะครับ การแจ้งเตือนนะ เปิดใช้งานนะครับนี่ครับ แอปที่เปิดใช้งาน นี่ครับ นี่ครับเราสามารถเลือกได้นะนี่ครับเอาเฉพาะ Facebook นะครับการแจ้งเตือน Facebook นะ นี่ครับเงินเข้าหน่อยนะครับการแจ้งเตือน K Plus นะครับ YouTube นะครับนี่ครับเปิดฟังเพลงนะมีไฟกระพริบกระพริบนะครับ ได้บรรยากาศในการฟังเพลงนะ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้นะครับตามใจชอบเราเลยนะครับ นี่ครับ แอปที่เปิดใช้งาน4รายการนะ ต่อมานะครับเพลงนะเพลง กรณีที่เราเล่นเพลง เมนูต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูเพลงนะ กรณีที่เราเล่นเพลงนะครับนี่ครับ เลือกได้นะครับนี่ครับเปิดเพลงอยู่นะ เป็น dynamic นะครับ dynamic นี่ครับอันนี้คือ dynamic นะ ตามจังหวะนะครับตามจังหวะก็จะกระพริบเร็วหน่อยนะนี่ครับก็จะเพลงโจ๊ะๆหน่อยนะนี่ครับ กระพริบกระพริบนะครับ แล้วก็ต่อมาอ่อนโยนนะครับอ่อนโยน ก็จะไปอย่างช้าๆนะครับช้าๆนะเปลี่ยนสีอย่างช้าๆนะครับ นี่ครับ ในส่วนของ แอปที่เปิดใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นเพลงนะ กรณีที่เราเล่นเพลงนะครับไฟก็จะกระพริบกระพริบนะครับตรงหลอดนี้นะ YouTube Music ถ้าเราติ๊กเปิดนะครับตอนที่เราเล่น YouTube นะ ไฟจะโชว์นะครับตอนที่เราเปิดเพลงนะ TikTok หรือว่าจาก YouTube นะครับเดี๋ยวมาลองเปิดเพลงจาก YouTube ดูนะ ครับ
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.
ครับก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมานะครับลอง TikTok ดูนะ ที่เราติ๊กเอาไว้นะครับ TikTok นี่ครับ
รีวิว vivo Y200 5G
อันนี้ก็ติดนะครับเป็นเสียงก็ติดนะ
สมาร์ทโฟนสุดทนท้าชนทุกสเปค
ចូលឆ្នាំដេចាំរាប់ខែ
นี่เห็นไหมครับ เพลงใน TikTok นะครับก็จะมีไฟโชว์อยู่ด้านหลังนะนี่ครับ อย่างเช่นเครื่องเล่นเพลงนะครับนี่ครับ เป็นเพลงพวก MP3 ที่โหลดเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับตอนที่เราเปิดเพลงนะก็จะมีไฟไดนามิกตรงนี้นะครับโชว์นะตามจังหวะที่เราตั้งนะครับ ติ๊กอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราติ๊กตรงนี้นะตอนที่เราเสียบสายชาร์จนะครับ ไฟตรงนี้จะโชว์นะโชว์ขณะชาร์จนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นใหม่ๆนะที่ทาง vivo ใส่เข้ามาให้นะครับในมือถือซีรีส์ Y ที่ราคาถูกนะ ทำให้ดูสวยดูแปลกตาขึ้นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับลองทำตามได้เลยนะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะ เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราต้องใช้คุ้มนะสำหรับ vivo y19s ติดปัญหาอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ
สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับมีมือถือเปิดตัวใหม่มีคลิปซ่อมดีๆการแก้ไขปัญหามือถือต่างๆนะครับจะมาทำให้ดูอีกเรื่อยๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ